สบายทุกคนสบายดีพีพีทุกคนเดินยินดีตอนขับเข้าซ่องของร้านน้อยสาวเล้าสบายดีตอนเศร้าพีพีซีเศร้ามือในกระแดดออกแล้วพีพีซีตอนประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเพลิงแล้วตอนนี้เขาพาพีพีซีเข่าปลามาหาหมักไฟแต่ไฟปลาก็ายุ่งยุ่งไรไว้มากับแมพีพีซีชิวามาสองคนกับเรได้คู่วันนี้ มีสหายมาเลยไอตุ้ยมานำเมื่อวานนี้ยเหนนะเท้าลาทายหมักไฟลงกหีบซีลงอันสตอรี่เราบอคิดว่ามีคนเห็นแล้วเพื่อนอยากได้อยากซื้อเห็นะคมเพิ่นถามซื้อละน้อยกันเลยว่ได้มาเอาเพื่อนที่ที่ปาลาก็เรื่ว่าจะเอาไปขายเลย นีหอดละอยู่ใกล้ๆน,นี่แหละข่างส่วนเรื่อยเลยไฟก็อยู่ข่างสวนเอื่อยเลยนี่เฮฟซี FC, หอนละตัวเขาที่เขาทายลงมือนะหน้ามันอยู่หน้าทางคุณตัวนั้นมันอยู่หลังทางตัวนี้แนน,น,น,น้นเมืองเห็ดปวกดูผู้เซียวซานนี่เอฟซีบอกไฟ หลายแหงอ,อ่อะอว่าวหวานละน้นนอยหัวซีมกอ่อนเหือเต็มหอนอือ้หวานอีดีแม่เอาหัวไปยุคนจับกล้องมาให้เนี่ยหวานอีดีสมวันแล้วาหวาน พ่อันนี้เป็นอาไปเลยส่สพ่ออีพ่อวาออ่าว่านหมดว่ะว่านติดแต่้างขน,นนะาดน่ะเจอพัปีาปบ่าไดเปนีครื่องเดียวเนี่ย ด,ดีเห็นเบิดมันเห็นได้ท่างอยากเห็นบมกไฟท่างเห็นตัวคนนะดีแล้เห็น,นจริงกระปุกใหญ่เพืเ่พอบอกวกใหญ่หวานแห้งตัวอันสีนีค่ะจะหวานก่อนหมกไฟอันนั้นไมน่เนาะบมกไฟขาวอ่ะตัวนี้มันจะเป็นในส,สีม่วงตัวนี้นะในม่วง เอาอะไรอ่ะคุพโอ้ว่าเอาเบิดว่า็สัง่งออามาได้ทีอืมฮะอันนั้นออเดอร์ก่อนเคยมาเอาบุนที่นี่จุดกดอกงานนั่นนะเอาไปลองเบิรหน่อยตัวมีคนสั่งน้ำหนเดียวนะหาออเดอร์ก่อนเอาไปให้คนชิมมึงิมไปหวานแม่ชิมบ่ อีอบบย์ไ,ไ,บบไปเอารถคุเดียกัได้ปะบอก็มาแล้วอีเมยไปเอารถคุเดียกัได้บอได้ปลารียบซีเหงื่อเต็มเลยเขาให้เม่กลับขึ้นไปเอารถออกมาเขาลัดปลามาพีพีซีนี่ชิมาเอาต้นยูใก้ทาง่ต่มเมื่อน,นั่นหันเห,นเห็นยูหันพีซีว่าจิไปเอาแหละโซกเมื่อเห็นเสือ้อจนแหลมหมุนปลามา เราล่ยชิมาเอาตัวนี้เีพซีเอาไปตืมปนกันตัวนี้ท่านจะเป็นใจขาวเอาใจขาวปนใจอันฟ้าเปลือมตาแทะ้ะตัวนี้น่าจะสุกแล้วแหละตัวนี้ท่าจะเป็นโตที่แบบมาเอากับไอ้ายตอนนั้นนะพีพซีลองซีมันกันตัวนี้ใจอ่ะ ใหญ่ขาวขาวแบบอมองอหน,หนึ่งตัวทั้งหน้านขาวเลยมีหลายแบบอีกนะแต่บุหัวแบบหลายจิลูกค้าสิมัาขึ้นรมตาเ <c oughs> <c oughs> น้ยน้ำกึ้นแดดละจามะนะน้ำกึ้นแดดละจามันมันพอได้สุกคักปก็แดดเนาะ เอาไปลองจากหาหกขั้วเอ๊ะเจ้าล่นวัดถิ่นลงมาคุณไงเนี่ย ต้องุูจะเป็นอะไรเฮียที่เบิดแล้วมันลุนเบิดแล้วเนี่ยโอ้ใครอยู่พนยังมูเฮียหลายยังเป็นทัวอยู่เด้เจ๋วสวยงามเสาเอ้ยลอมลากนเลยหอดบ้านแล้วเฮีซีหอดบ้านละใครในอากาศเย็นเปิดัดลมใส่เถอะ บว่าจะเข่าป่านะเือื่อมันนละน้อยป่านมาอาบเหงื่อริบซีเปียกเลยไฟเหรอยังบุ้งวัวสิขายโลเท่าได้ไอตูบอกขายว่าโลสิผ่ามีกิีบเป็นเงินบาทกะประมาณสัาสามบาทเดียวสิยี่สิบสามบาทนอ่บุ้งวัวโลหนึ่งได้สำเนาบักเดียวซิงมาสั่งรองมือบุ้งเคยขายบอกไฟนะมีแต่โดนแต่กีบแหละขายนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บุ้งวัวราคา ก็ได้ว่ามันมีคนขายหลายค่ะนะแล้ว็ราคิดว่าสิมีคนซื้อน้ำม่ได้เคือจีเอาเอาอกลงไงขวดเราได้ลงโพสขายเอาโพลลงซื้อมันนะฮะมันลายนี่หวานราสชาติไฟนันเอาขวเนี่ยห้าๆมากินก่อนนี่ขวดนี่มันดีขวนี่โบ,บง,งามเอามากินซีนเ่ยนี่ ใจสีม่วงในทิฟฟีแตรว่าม่วงพรไดเตเต็มค่ะบานแลสูกค่ะกับเลบลกามาหลายเ่ี่ว,วกินสม้มก็ดีแซ่บส้มๆหวานๆตอนนี้นะบาได้ส่งหลายแบบทิฟฟีนันเป็นแบบส้มๆหวานๆนเล็บขีเดียรเล็บด้เล็บสีสม้มไปเสื้อหมุนปลาเพื่อน,นเลย จะกสีได้อยู่ประมาณสองสามโลนีนบอกอดบอกใคนอกมันได้สูกคาฟฟิชซีขัมม้นสูงสุดคักมันจะเป็นสีนี้เบิด์ตนวยเลยแต่ว่าอันนี้มันยังมีเขียวปุ่นอยู่แต่กก,กินได้อยู่ไล้สำรับนั่มันสีเขียวสีเขียวกับว่าเขียวสีส้มกับว่าสม้ม ไปแต่เอาซิงมาสั่งมาได้จากโลต้นยูเคีมทางก็คือจะเป็นแนวนี้สีแบบนี้โอ้เสี่ยอืม โบไดเอามาหลายให้คนนั่นสร้างก่อนแล้วเขาคอยช่ไปเก็บเอามาาลายเดี๋ยวเิน่นเสียงไมนชิเนะ่ามมนชิเฮีวนะบบได้ขายมีได้ว่าภคยอันสนใจละ่ะสร้างมาละน้อยสิแบบเข่าปลาแบบันให้แต่ว่ายูไทยส่งโบได้เด้อยูร้าน่าจจะส่งได้อยูยู่ลาวขัน้นโบแมนยู่แถวบ้านก็น่าจ,จะส่งโบได้คือเก่าขนาดเพราะว่าหมอกไฟเนาะเอาไปสมงหมดฝากคนส่งไปแล้วมันเสียนั่นนะ มันชีเนามันชีเฮลมีชีมันเป็นอันสช่งของมันอาจจะได้แต่อันนี้มันเป็นของกลิ่นหมักไฟหมักไม้ป่า PVC นี่นี่หมักเหวียวพร้อมแต่ว่าต้นนะฮะนะกำลังเป็นหมาก p ซ c แล้วมันเป็นต้นที่แบบแมงแเคงอยู่แล้วคะเจ้ามาหาแมงแคงนะตัดปั้มทิ่มปั้มทิ่มแล้วหมากกับเฮียทิ่มแบบสาบเป็นแต่ให้เด้อ ต้นบางไงมังแงวเาหนอันเดินเด่นนะไปเอาซีนมาสั่งมันก่อนมาได้จากโลแล้วน้อยสิประมาณสามโโสามลปลายไปเอามาซีนมาสั่งว,ว่าเอาสิทัวร์้ถือก่มาลิฟซีมารุ่นน้ำกันว่าใช้ได้จากโลมันน่กค่อยลบพระถ่านน้ำหล,ลังเนะอือเดาบุาถืสอ สองโลซีแปลว่าโลหนึ่งกับโมได้หลายเนาะชิดว่ามันมันหนักแล้วมันชีดได้หลายครบซีสองโลซีตัดพระธาตุออกสองขีดไปที่สองก็สอง,สองนี่ได้ประมาณนี้เลยว้าวออกไปเขาชุดบ,บาบัทก็ มันกีดบ้างเลยนนี่แต่สั่งกลัหาพันจะมีคนซื้อบนสามขีด ของดินแหละว,วางหาพันกีหาพันหาพันเลย <Okay. S 2> โอเคเอาชิฝากแม่ไปพี่ซีฝากแม่ไปแล้วเอาไปแหงหลานเราไปขายยุ้ยางเทียนลงเบิงองนิ้น่งนีคนซื้อบอ หาพันหาพัน,นกีบมันเฮียหน่อยหนึ่งแล้วน้อยกีบบางเลยกระส้มบางเลยกระหวานเนาะ ขอเป็นแม่ค้าขายมาไฟหนึ่งวันตัวนี้เขาจะใส่ถุงโลหนึ่งตะวมีคนสั่งโลหนึ่งทีส,สิเอาใส่ถุงในคนโลหนึ่งยกวได้มัด ทอดบนระเบี้โลนแปดขีดไม่ทอดเฉย 2, รถสองตื้อไหมคเลยโลถสองขีด แล้วสามบาทที่ซืไปจะซื้อบอฟไฟละน้อยโลสิบพาพันกิ่ง